เล่นกลางใต้เลย
นี่คือปัญจศีล
มาหรือยัง
กำลังมา
กำลังมา ไปไหนไปไหน
ตั้งหน้าหนังกำลังยืน
มานะครับ
นะครับ อันนี้เป็นการ ไหว้ครูนะครับ
นะครับเป็นการไหว้ครูนะครับศิลาชุดนี้นะครับมีชื่อว่าศิลายาโต
ศิลายาโต
ศิลายาโต คำว่ายาโตภาษามาลายูแปลว่า
ตก
ตกหรือว่าพระบ้านเรานะครับ
เดินข้าง นะครับ
เอาลอมได้นะครับลอมมาแล้วได้นะครับลอม
นะครับนี่คือการไหว้ครูนะครับ
นะครับ
ชุดนี้ก็ชุดสำหรับ
มาดู
ศิลปะนะครับ ศิลปะล้วนๆนะครับ
ครับ รุ่น mini junior ก็มีครับ
junior ก็มี เมียกว่านี้ก็ยังมีเลย
ครับ ศิลายาโต เสียดายไฟไม่พอ
พี่เก๋มาเรียนไฟนิดได้ไหมกับเรียนไฟนิด
สุดยอดเลยพอไปไม่พอเลือดไว้เลย
เรียนนิด ได้ไหมเด็ก ขอบคุณต่อ
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านพี่น้องจะได้รับชมการต่อสู้นะครับ
รับเลยนะ ไปนิดนิดรับไปนิด
เอานะครับต่อไปนะครับเป็นการ ต่อสู้นะครับเป็นการต่อสู้
Kemudian ini ณเวลาต่อจากนี้ไป
เป็นการต่อสู้นะครับ
นะครับ
กระบวนท่าแต่ละท่านะครับ
น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าวันนี้ได้180 ปอนด์
เท่ากัน
รวมกัน
กัน
คนหนึ่งนี่120คนหนึ่ง60รวมกันได้108พอดี